ราศีกัน ดวงชะตาของท่านไม่ตกอับ ดวงขึ้นแรงในรอบสิบปี ดวงชะตาเศรษฐี มีกินมีใช้ไม่หมด สวัสดีชาวราศีกันทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกัน ในช่วงเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคม ต้องบอกว่าดวงชะตาของชาวราศีกันนั้นภาพรวม ดวงชะตาท่านนั้นดีเหลือเกินในช่วงถัดจากนี้ไป ดวงชะตาของชาวราศีกันนั้นคือหนึ่งในราศีที่มีดวงชะตาดีในช่วงครึ่งปีหลังนี้ ราศีกันนั้นเป็นราศีขึ้นแท่น เป็นราศีหัวกะทิ เป็นราศีที่มีเกณฑ์จะสมหวังสมปรารถนาแทบจะทุกด้าน ซึ่งในช่วงเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมนั้น ถือว่าเป็นช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงชะตาของแต่ละราศีนั้นในช่วงครึ่งปีหลังนี้ถือว่ามีการปรับเปลี่ยนกันค่อนข้างมาก รวมไปถึงดวงชะตาของชาวราศีกัน แต่ดวงชะตาของชาวราศีกันนั้นค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี เริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนั้น ดาวใหญ่ที่มีการโคจรเปลี่ยนแปลงตำแหน่งกันนั้น ต่างก็ให้พลังเสริมดวงให้คุณกับดวงชะตาของชาวราศีกันยิ่งนัก ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ไม่ติดขัดไม่ราบรื่น หรือแม้แต่การเจรจาต่างๆ ค่อนข้างที่จะมีความสะดวกสบาย คำพูดท่านนั้นเป็นที่น่าเชื่อถือน่าฟัง โน้มน้าวให้คนคล้อยตาม ถือว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้คำพูดคำจาของชาวราศีกัน จะสร้างโอกาสให้กับตัวท่านจะเรียกเงินเรียกทองได้ดีนักแล สำหรับการงานของชาวราศีกันต้องบอกว่าการงานของท่านนั้น ค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีถึงดีมากเลยทีเดียว ไม่ว่าท่านจะทำอะไรอยู่ ท่านจะพบเจอกับโอกาส หรือแม้แต่โอกาสจะวิ่งเข้าหาตัวท่าน ชาวราศีกันการงานของท่านจะไม่ย่ำอยู่กับที่ มีเกณฑ์ที่ท่านจะพัฒนาไปอย่างต่อเนื่อง หากในช่วงต้นปีท่านเคยทำอะไรไว้ หรือแม้แต่เปิดกิจการทำธุรกิจต่างๆ ทั้งหมดนี้ก็ค่อนข้างที่จะไม่เห็นผล เหมือนกับว่าดีไม่ดีอยู่อย่างนั้น ชาวราศีกันในช่วงครึ่งปีหลังนี้เป็นต้นไป ทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะตรงกันข้าม ใครที่ดีอยู่แล้วนั้นก็จะดีต่อไป แต่ถ้าใครนั้นในช่วงต้นปีติดขัดทำอะไรเหมือนจะดีไม่ดีย่ำอยู่กับที่ ท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงให้ท่านนั้นเห็นได้ชัดเจน ท่านจะพบเจอกับสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับตัวท่าน โอกาสบางสิ่งบางอย่างที่ท่านนั้นไม่เคยคิดว่าจะได้โอกาสแบบนี้ ท่านก็จะได้พบเจอกับโอกาส ก็ขอให้ท่านนั้นเต็มที่เต็มร้อยกับโอกาสที่ท่านได้รับ เชื่อว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเร็ววันนี้อย่างแน่นอน และงานที่ถือว่าถูกโฉลกกับชาวราศีกันในช่วงครึ่งปีหลังนั้นก็คือ งานที่เกี่ยวกับการใช้คำพูดคำจา ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า โฆษก หรือแม้แต่จะทำงานเกี่ยวกับยุคสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นงานออนไลน์ต่างๆ งานที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี ค่อนข้างที่จะทำได้ดี ค่อนข้างที่ชาวราศีกันนั้นจะประสบความสำเร็จง่ายกว่า ต้องบอกว่าความสามารถของชาวราศีกันนั้น ค่อนข้างเข้ากับยุคเข้ากับสมัย หากท่านเป็นพ่อค้าแม่ค้า ท่านก็สามารถพูดให้ได้เงิน พูดให้ได้ทอง ชาวราศีกันท่านมีดีอยู่ในตัว หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะเข้ามาอยู่ในฝั่งของท่าน หรือในบางช่วงบางเวลาท่านอาจจะลำบากอาจจะติดขัดเกิดขึ้นได้บ้าง หรือในช่วงนั้นท่านอาจจะหลังพิงฝามืดแปดด้าน ท่านก็จะได้คนเข้ามาช่วยเหลือเป็นคนที่หวังดี ไม่ว่าจะเป็นกัลยาณมิตร พี่น้องหรือแม้แต่คนที่หวังดีกับท่าน เครือญาติต่างๆ จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในช่วงเวลาที่ท่านลำบาก ท่านก็จะสามารถผ่านพ้นกับช่วงเวลานั้นได้ ชาวราศีกันท่านก็คือหนึ่งในราศีหัวแถวที่มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จมากที่สุดในช่วงครึ่งปีหลังนี้เอง สำหรับการเงินของชาวราศีกันในช่วงครึ่งปีหลัง ดวงชะตาการเงินของท่านนั้นจะพลิกฟื้นจะฟื้นคืนชีพ แตกต่างกว่าในช่วงครึ่งปีแรกอย่างแน่นอน หากในช่วงที่ผ่านมาท่านมีการติดขัด หรือแม้กระทั่งบางท่านอาจจะถึงขั้นต้องไปหยิบยืมคนอื่นในช่วงครึ่งปีหลังนี้ ทุกอย่างจะกลับทิศกลับฝั่ง ท่านจะสามารถได้เงินได้ทองจากการทำมาหากิน การงานของท่านนั้นโดดเด่น การเงินของท่านนั้นก็จะพุ่งก็จะเด่นตามการงานไปด้วย ดวงชะตาของชาวราศีกันต้องบอกว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินทรัพย์สมบัติเงินทองจะเพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆท่านจะไม่มีวันติดขัดไม่มีวันอับจน หากท่านนั้นมีความตั้งใจ มีความเพียรมานะพยายาม ท่านก็จะสามารถพบกับความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย ชาวราศีกันความสามารถของท่านนั้น เป็นคนที่ชอบทดลองทำอะไรใหม่ๆ หากท่านสงสัยในสิ่งใด ท่านก็จะพยายามหาคำตอบไขคำตอบให้ได้ ในข้อนี้ถือว่าเป็นข้อดีจะทำให้ชาวราศีกันนั้นมีความคิดมีไอเดียผุดเกิดขึ้นใหม่ๆเป็นช่องทางการทำมาหากินในรูปแบบต่างๆการเงินการทองจะมาจากการที่ท่านนั้นเป็นคนขยันไขว่คว้าหาช่องทางทำมาหากินอยู่เรื่อยๆ ท่านจะจับอะไรก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จต้องบอกว่าในตอนนี้ชาวราศีกันมือขึ้นหยิบจับอะไรค่อนข้างที่จะเห็นเงินหยิบจับอะไรค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จสูงอย่างมาก มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะมีเงินเก็บมีเงินฝากมีเงินออมก็ในช่วงครึ่งปีหลังนี้เป็นต้นไป ชาวราศีกันดวงชะตาของท่านไม่ว่าจะเป็นการงานหรือการเงินท่านอย่าได้ประมาทดวงชะตาของตัวเองดวงชะตาของท่านนั้นถือว่ามีบุญเก่าดีท่านจะไม่ตกอับท่านจะไม่อับจนอย่างแน่นอนหรือทุกครั้งที่หลังพิงฝาท่านก็จะได้คนเข้ามาช่วยเหลือไม่ว่าจะเรื่องการงานก็ดีหรือแม้แต่เรื่องการเงินก็ดีท่านก็จะพบเจอกับคนที่เข้ามาช่วยเหลือทำให้ท่านนั้นผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆนานาไปได้ และสำหรับชาวราศีกันท่านใดที่อยากจะวางรากฐานอยากจะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองต้องบอกว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้หากท่านมีความเพียรมานะพยายามดวงชะตาของท่านนั้นจะเข้าใกล้คำว่าร่ำรวยเข้าใกล้คำว่าเศรษฐีมากที่สุด ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ชาวราศีกันหลายๆท่าน จะลืมตาอ้าปากได้อย่างแน่นอน สำหรับดวงด้านความรักของชาวราศีกันต้องบอกว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมไปจนถึงช่วงเดือนธันวาคมนั้น ท่านค่อนข้างมีเสน่ห์เมตตามหานิยมอย่างมาก ไม่ว่าท่านจะไปที่แห่งหนใดก็มีคนคอยช่วยเหลือมีคนรัก ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่ท่านจะพบเจอโอกาสดีๆชาวราศีกันนอกจากความรักในแบบสามีภรรยาในแบบคนรักท่านยังคงจะได้แรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การเอ็นดูมองท่านเป็นลูกเป็นหลานจะสนับสนุนจะเปิดโอกาสให้ท่านนั้นก้าวหน้าเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองในหน้าที่การงานก็ต้องบอกว่าในตอนนี้ ดวงด้านความรักของท่านนั้นมีคำว่าเมตตามหานิยมเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้ท่านทำอะไรนั้นค่อนข้างที่จะสะดวกสบาย หนทางการเดินของท่านนั้นไม่ธรรมดา แต่ข้อเสียท่านก็ต้องระวังการที่ท่านโดดเด่นเกินไปท่านก็จะเป็นเป้าสายตาของเพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานบางคนบางกลุ่มอาจจะไม่พอใจท่านได้ ก็ขอให้ท่านนั้นอย่าไปสนใจ ให้ท่านนั้นมุ่งเน้นแค่หน้าที่การงานทำหน้าที่การงานของตัวเองให้ดีที่สุดเชื่อว่าอะไรก็จะดีตามไปด้วย แต่สำหรับคนโสดต้องบอกว่าการที่ท่านนั้นมีเสน่ห์มีเมตตามหานิยมในตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีคนอยากเข้าใกล้อยากรู้จักชาวราศีกันเป็นจำนวนมาก ท่านต้องระวังค่าใช้จ่ายที่เกิดจากความลุ่มหลงเสน่หาต่างๆจะมีการใช้จ่ายเกิดขึ้นในช่วงนี้มากพอสมควร ก็ขอให้ท่านระมัดระวังเรื่องการใช้เงินซึ่งความรักครั้งนี้ก็อาจจะทำให้ชาวราศีกันนั้นมีค่าใช้จ่ายจิปาถะเกิดขึ้นมากมายก็เป็นได้ สำหรับการเสริมดวงชะตาของชาวราศีกันในช่วงครึ่งปีหลังนี้ชาวราศีกันท่านควรที่จะสวดมนต์ไหว้พระให้เป็นประจำหรือสม่ำเสมอได้ยิ่งดีและการกรวดน้ำแผ่เมตตาท่านก็ควรที่จะทำควบคู่ไปด้วยซึ่งการกรวดน้ำแผ่เมตตานั้นก็เป็นการขอขมาเจ้ากรรมนายเวรเพื่อที่จะได้เปิดทางให้ชาวราศีกันนั้นใช้ชีวิตอย่างราบรื่นไม่พบเจอกับอุปสรรคต่างๆนานา สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ดวงชะตานั้นเป็นการพยากรณ์เป็นการทำนายภาพรวมแบบกว้างๆไม่ใช่เจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ทั้งหมดนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณและดุลยพินิจ คำทำนายคำพยากรณ์ในคลิปนี้หากชาวราศีกันเห็นว่าเป็นสิริมงคลกับตัวท่าน ก็ขอให้ท่านกล่าวคำว่าสาธุสาธุสาธุ เพื่อให้ตัวท่านนั้นได้รับพลังงานดีๆให้ท่านนั้นได้รับพลังงานบวกที่อยู่รอบๆตัวท่าน ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบครับ ก็ขอให้ชาวราศีกันทุกท่านประสบความสำเร็จคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองหยิบจับอะไรก็ขอให้สมหวังสมปรารถนาหยิบจับอะไรก็ขอให้เห็นเงินเห็นกำไร แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปครับ สวัสดีครับ